ก้องซดพชร์มู อ๋อชอบ
ที่รักจ๋า
ว่าไงคะ
ลูกของเราหิวไหมจ้าตอนนี้
ลูกของคุณมีชื่อแล้วนะคะ
ชื่อน้องอะไรฮะ
น้องเหลือง
<laughs> อุ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาแฟนผมเนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเปิดตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ภรรยา เปิดตัวเลย
แนะนำก่อนก๊อฟแก๊ปค่ะ
ผมเจิ้นเนี่ยฮะ
จะพาไปที่ไหนคะคุณเจิ้น
วันนี้จะพาภรรยาสุดที่รักของผมนะครับมาซดภรรยาชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ชอบ
ชอบกินผัดไทยไหม
ชอบ
ชอบกินหอยไหม
ชอบ
ชอบกินหมดทุกอย่างในเราเนี่ย
ชอบกินเราที่สุดแหละ <laughs> ไป
ได้ครับเดี๋ยวพาไปเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาทานร้านลับนะฮะร้านนี้บอกเลยนะอยู่ลึกมาก
อะไรลึกๆนะ
ลึกสุดสุดซอยเลยนะฮะครับอ่ะและร้านนี้บรรยากาศดีมาก
โอ้ ไป งั้นไปเลยดีกว่า
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังแล้วเราไปนู่นดีกว่าฮะ
เดี๋ยวเคยมาจริงไหมเนี่ย
อะไร เคยมามันแต่ก่อนมาอยู่ตรงนี้
อยู่นี่ร้านอยู่ข้างหลัง
เอา ทำไมรู้ไม่สะกิดเลยโอ้
โอ้ย ไม่รู้เรื่องแล้วแล้วบอกว่ารู้ เข้ามาในร้านแล้ว
ครับ
พะเยาก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ
แต่ทำไมไม่เจอคุณพะเยาเลย
อ้าว
วันนี้ขออนุญาตมาเป็นตัวแทนคุณแม่นะครับครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
อ๋อคุณแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้อคุณแม่
อันนี้
พี่นุค่ะเจ้าของร้านนะคะ
พี่หนู
ครับครับ
เจ้าของร้านนะคะพะเยาก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณนะคะอาหารบนโต๊ะน่าทานมากเพราะอะไรครับ
ขอบพระคุณครับ
ทำไมคนถึงต้องแบบมาที่ร้านนี้ครับพี่นุค่ะ
อันดับแรกเลยก็เป็นรสชาตินะครับของเรา
ค่ะ
ครับ
ก็โดยมากวัตถุดิบส่วนใหญ่เราจะทำเองถั่วเราคั่วเองนะครับพริกเราก็
ค่ะ
อ๋อ
ปั่นเองคั่วเองนะครับรสชาติก็จะหอม
กุ้งก็ประกอบเอง
กุ้งเลี้ยงเองเลี้ยงเอง
กุ้ง คงต้องไปซื้อมาครับคงยังไม่ได้ทำฟาร์มเอาไว้โปรเจกต์หน้าอาจจะทำเพิ่มนะครับ
โปรเจกต์หน้า อันนี้
ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าคนที่ติดใจในรสชาติเลยเพราะว่าที่ร้านพี่เจิ้นมานี่คนเยอะมาก
ครับ
เยอะมากแล้วก็ร้าน
ครับ
ลึกลับมากจริง
ลึกครับ
คือถ้าหลับหรือเผลอกดโทรศัพท์นิดนึงนะคือเลยไปนู่นเลยนะฮะ
เดิมทีร้านที่ตอนแรกอะลึกกว่านี้อีกนะครับเปิดที่บ้านที่อยู่ริมน้ำเลยแต่ด้วยความว่าเราไม่สะดวกเรื่องของการจอดรถที่ปริมาณลูกค้าที่มาเยอะๆ
จริงเหรอ
ค่ะ
ก็กลางวัน
ก็เลยอาศัยมาที่วัด
รถจอด3คันรถทัวร์แล้วก็รถเก่งขึ้นมา100 กว่าคัน
แต่ที่จอดต้องบอกค่ะว่ากว้างขวางมาก
ฟังฝาง
ครับ
นะคะ
สุพรรณเรียกฟังฝาง
ครับ
แล้วจุดเด่นค่ะที่ร้านนะคะมีเมนูอะไรบ้างคะที่จะนำเสนอคุณผู้ชมทางบ้านคะพี่นุ
เริ่มต้นเลยเราเริ่มต้นด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับอันนี้จะเป็น
ค่ะ
อ๋อ
ต้มยำน้ำและก็ต้มยำแห้งนะครับเป็นต้มยำกุ้งสดนะ
ครับ
อ่า
ครับ รบกวนลองทานได้เลยนะครับแล้วก็จะมีผัดไทยจะ
ได้เลยฮะ
ค่ะ
เป็นตัวผัดไทยเกี๊ยวกรอบกับผัดไทยตัวเส้นจันทร์นะครับเพราะว่าของเราน้ำซอสเราจะ
ครับ
ทำเป็นต้มด้วยหม้อแรงดันนะครับเพราะฉะนั้นรสชาติจะคงที่นะครับทุกจานที่ออกมานะครับ
ค่ะ อืม โอ้โหแล้วหมูค่ะมันดูฉ่ำแล้วมันดูแบบว่าไทยๆดู
ครับผม
ครับ
โบราณจริงๆเลยอันนี้คือเป็นสูตรของที่บ้านเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับสูตรของคุณแม่เลยครับ
เปิดมากี่ปีแล้ววะพี่นุ
พี่หนู
ไม่กี่ปีนะครับแต่เดิมทีเราขายอยู่ในงานของโอท็อปชวนชิม
อ๋อ
เราโชคดีได้รับโอกาสให้ไปจดทะเบียนเป็นโอท็อปชวนชิมนะครับ
อ๋อ
ครับเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะนี่เส้น
อ่า น่าทานมาก
ครับ
โอ้โห กระเด็นมาถึงนี่นะคุณ
<chuckles>
อร่อยมาก
พี่นุ
ครับ
อย่าปิดนะ
ครับ
วันไหนหยุดไม่ต้องหยุด
อ๋อ
อร่อยมาก
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ห้ามหยุดนะพี่นุห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามหยุด
สงสารทีมงานครับ ทีมงานจะไม่ไหวเอา
อร่อยมากจริงอ่ะอร่อยอ่ะคุณผู้ชมอร่อยจริง
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
มาที่ดิฉันบ้างค่ะ อันนี้คือไม่มีกุ้งก็จะราคา 60 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 60 บาท
อันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะคะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะมีกุ้งแห้งด้วย
ครับ
เดี๋ยวจะคลุกแล้วจะทานให้ดูนะคะ หมูสับต้องเยอะๆ เน้นๆแบบนี้นะคะตายแล้วนะน่าชิมมากนี่นะคะ
เป็นไง
ไม่ต้องปรุงเลย
ดีมากเนาะ
<chuckles> ครับ
พี่หนู
กลับที่หัวไหล่เลยฮะ
อ๋อ
ห้ามหยุดนะพี่นุห้ามหยุด
อร่อยมาก
ครับ
นะฮะ
อันนี้คือนัวมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
โอ้โห
มาต่ออีกหนึ่งเมนูพี่ก๊อบแก๊ปนี่เมนูผัดทงผัดไทย
ครับ
อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยพี่นุ
ผัดไทยเกี๊ยวกรอบครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เอาละว่าด้วยเรื่องของกรอบ
อันนี้คือไม่มีเส้น แต่น้ำซอสที่นี่คือเป็นน้ำซอสของอะไรครับ
ใช่ครับ ซอ สเราใช้ซอสมะน้ำมะขามเปียกครับ ครับ เป็นซอสสูตรโบราณของคุณแม่เขานะครับที่ปรับปรุง
พี่จะลองดู
ได้เลยนะฮะนี่
มา
อันนี้
คุณผู้ชมนี่ กรอบนะฮะ
อร่อยไหมคะ กรอบเลยใช่ไหม
คือตัวน้ำซอสเนี่ยคือดีมากดีมากจริงแล้วพอคือน้ำซอสนะน้ำมะขามนะรสชาติแบบครบรสนะแล้วก็โดนคลุกกรอบ
เลิศเลยใช่ไหม
สุดๆนะฮะ
โอ้โห เส้นจันทร์บ้างนะคะ กระเด็นเหนียวนุ่มมาก
ครับ
หอยสดและชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ อร่อยมาก อันนี้คือแบบว่าซอสมะขามนี่คือกลิ่นตีเข้ามาเลยนะคะมีความอมเปรี้ยวนิดๆนะคะมีหวานๆหน่อย
ครับ ครับ
ดีมากเลยค่ะเราต้องลองแบบนี้พี่นุบอกว่าให้กินส้มตำกับเส้นผัดไทยคุณระหว่างที่พี่จะชิมคุณก็ชิมไก่ไปเลยมีไก่ทอดด้วยเป็นการ
จริงเหรอ
create นะคะ
<chuckles>
รังสรรค์เมนู
โอ้โหหัวสั่นเลยนะคะ
ดีมากคือซุปหน่อไม้นะรสชาติจัดจ้านทำให้ดูปีกไก่ที่ได้การหมักมาเป็นอย่างดี กรอบๆแล้วก็แซ่บๆที่สุดแล้ว
นี่คำสุดท้ายส้มตำค่ะมาคู่กับผัดไทยอย่างที่พี่นุแนะนำนะคะว่ามันต้องเข้ากันแล้วก็ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจะลองทานนะคะ
ครับ
อร่อยมากผัดไทยเส้นมันเหนียวนุ่มอ่ะพี่เจิ้นครับแล้วก็มาคู่กับตำไทยอ่ะพี่นุค่ะ
ครับ ครับ
แล้วมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยรสชาติดีมากอุ้ยอร่อยขนาดนี้ค่ะเรามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้พี่เจิ้นเราต้องไปหน้าร้าน
ครับ
ไปทำไม
ก็ไปมอบป้ายไง
เฮ้ยช้าอยู่ใหญ่
ทำไม
เหมือนเสกได้ทำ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 
ป้ายมงคลก้องซดพชร์มูเป็นการการันตีนะคะว่าร้านพะเยาก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะอร่อยจนต้องกราบนะคะร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ขอบพระคุณ ร้านเปิด 9 โมงนะครับ ปิดประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
หรือจนกว่าของจะหมด
เปิดทุกวันไหมฮะ
เปิด
ปิดวันจันทร์ครับเป็นผู้ช่วยอย่างเดียวแหละครับ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะพี่นุค่ะ
085 ครับ 199 4550 ครับ
เดี๋ยวก๊อบแก๊ปกับน้องเจิ้นขอทานต่อก่อนนะคะแล้ว
นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวก็ลาพี่นุตรงนี้ด้วยพร้อมกับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเข้าไปที่สตูดิโอช่อง 9 ค่ะ
ครับ